ครับดูได้เลยครับ สวยมากครับนี่แหละครับ สวยจริงๆครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ครับ ยุคหลวงวิจารณ์นะครับดูครับสวยมากครับ มวลสารสวยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ ลงขยายให้กล้อง 1600x นะครับ เดี๋ยวเราดูด้วยภาพเต็มนะครับว่าสวยขนาดไหน นะครับ นี่ครับ มวลสารขนาดเราไม่ยังไม่สโคปเราไม่เจาะนะครับยังเห็นสวยขนาดนี้นะครับ ถ้าเราขยายด้วยกล้องลงไปอีก 1600x จะสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นภาพของ หลวงวิจารณ์นะครับ ครับผมจะเอาชี้ให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับขอบนี่สวยนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เขามีขอบนอกวิ่งเข้ามาครับจะคมนะครับ นี่ครับหลวงวิจารณ์นะครับ สวยครับ แต่ภาพพิมพ์นี้จะมีของลอกเลียนแบบเยอะนะครับต้องระวังนะครับ นะครับดูนะครับ อันนี้คือของแท้นะครับ อันนี้ของแท้นะครับดูนะครับ พอผมให้ดูตัวอย่างเลยครับนี่ครับ อันนี้เป็นพระที่ทำขึ้นมาใหม่เยอะนะครับแบบนี้ครับคือทันไม่ทันยุคนะครับไม่ทันยุคนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับหลายๆพิมพ์นะครับอันนี้เป็นพระทำขึ้นมาใหม่นะครับ จะเนื้อออกเฉดๆแข็งแกร่งๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ จะออกแกร่งอย่างนี้นะครับคือเป็นพระที่ทำขึ้นมาใหม่คือไม่ทันท่านนะครับ สร้างขึ้นมาคือไม่ทันท่านนะครับเนี่ยพวกนี้ไม่ทันท่านนะครับ ไม่ทันท่านคือสร้างในปีพ.ศ. 2420 นะครับจะไม่ทันนะครับ นะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับให้ดูตัวอย่างครับเนื้อคล้ายๆกันครับ นะครับคล้ายๆกันเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเป็นของสมเด็จวัดระฆังสร้างเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับ นะครับนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เราดูของแท้ สังเกตดูของแท้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับนี่ครับ โอ้เหมือนกับองค์เมื่อกี้เลยคล้ายกันเลยครับ โอ้สวยมากครับดูครับ สวยมากครับโอ้โหเหมือนกันมากเลยครับสององค์นี้ ใกล้เคียงเด่นเฉดเนื้อไม่เหมือนกันนิดนึงครับดูครับ เป็นหลวงวิจารณ์สวยมากครับดูครับ ที่พระสมเด็จวัดระฆังหลวงวิจารณ์นะครับวันนี้เราดูพิมพ์ไปครับดูพิมพ์ให้สวยๆครับ ดูพิมพ์ที่สวยนะครับนี่ครับ สวยดูครับดูความคมนะครับดู สวยความสวยครับดูคมสวยขาโต๊ะสวย นะครับดูสวยครับเนี่ยเส้น นะครับดูขอบเนี่ยขอบนี้ครับ วิ่งลงมาครับเนี่ย ชนนี่ครับเห็นไหมครับ ขอบหวายผาซีกใหญ่นะครับ เส้นหูนะครับ หูจะออกมาสวยเลยครับเส้นอันนี้เจอครับเป็นสายทับนิดนึงครับ นะครับ นี่คือยุคของหลวงวิจารณ์นะครับ อันนี้ครับแป๊บๆนี่ครับนี่เราไม่ได้สโคปเราไม่ได้ขยายนะครับแต่ว่าเห็นอยู่ถ้าเห็นเราก็จะบอกนี่ครับนี่ครับแร่เหล็กไหลผงไพดำครับเนี่ยนะครับ อันนี้คือแร่เหล็กไหลผงไพดำครับนี่แร่เหล็กไหลผงไพดำ นะครับอันนี้คราบลักนะครับ ลักดำ ขาวๆพวกนี้ก็คือ ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับผงพุทธคุณทั้ง5และข้างล่างผงพุทธคุณ5คือแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับ นี่เม็ดหนึ่งครับโผล่มานี่ครับ แร่เหล็กไหลผงไพดำครับจะเจอครับแคลไซต์ทับนะครับยังสีดำหายไปแล้วครับ นะครับ อันนี้เราไม่ได้ขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับเรา ถ่ายขยายธรรมดานะครับขยายธรรมดา ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายธรรมดานะครับ เราไม่ได้เจาะดูเนื้อข้างในนะครับถ้าเจาะดูเนื้อในจะเห็นหมดมวลสารเห็นชัดเลยครับ บังเอิญมีวันนี้ลงให้ดูหลายองค์กลัวไม่ทันนะครับ ถ้าถูกใจกดติดตามเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะลงเป็นองค์นะครับ ลงเป็นองค์เป็นคลิปเป็นคลิปเป็นองค์นะครับอันนี้เราดูรวมๆก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้กันดูอีกหลายปีครับ สวยครับดูสวย หาสังเกตดูเนื้อไว้นะครับเนื้ออย่างนี้นะครับเนื้ออย่างนี้ครับเนื้อนุ่มๆอย่างนี้นะครับนุ่มๆเนื้อนุ่มๆอย่างนี้นะครับเนื้อนุ่มๆอย่างเงี้ยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนื้อจะสวยครับดูครับ นี่ครับ นี่ขนาดเราไม่ขยายนะครับยังเห็นเลยนะครับ พระหักแตกนะครับพระกำแพงนี้ดำๆนี้แร่เหล็กไหลขาวๆผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ แล้วก็คราบตรงนี้คือคราบน้ำมันตังอิ้วครับน้ำอ้อยนะครับ คราบน้ำอ้อยเคี่ยวกับน้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ครับ นี่คือคราบดินนะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ช็อกเหลืองก็มีครับดูครับดูดีครับ เม็ดข้าวสุกก็มีนะครับนี่ผมพุทธคุณ108แน่นอนนี้ มวลสาร108องค์นี้นะครับ คราบแขนซ้ายนะครับมีแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับ แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับ สวยครับดูครับสวยมากครับ สวยมากครับองค์ต่อไปนะครับให้ดูคร่าวๆนะครับสวยมาก สวยมากครับ สวยครับ นี่ครับ พิมพ์นี้ปลอมเยอะมากครับนี่ครับไม่ใช่ปลอมสร้างไม่ทันเยอะนะครับอันนี้สร้างทันนะครับองค์นี้สร้างในยุคของสมเด็จโตพงศรีสุขังเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2413 12 13 14นะครับเป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับเป็นเนื้อน้ำมันตังอิ้วอ่อนๆนะครับ ดูครับ นี่ครับมีหยกมีอะไรด้วยครับ นี่ครับดูครับ ดูครับนี่ครับพบจนย่อ นะครับพิมพ์นี้เป็นทำขึ้นมาใหม่เยอะนะครับแล้วของลอกเลียนแบบก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเอาของลอกเลียนแบบให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นของที่สร้างไม่ทันยุคของท่านนะครับให้ดูนะครับ นะครับ นี่ครับนี่คือพระหักแตกพระกำแพงครับ พระหักแตกพระกำแพงนี่ครับคือภาพคาบเป็นไซส์ทับถมนะครับพวกนี้เม็ดผงพุทธคุณทั้ง5นี่ อันนี้เขียวๆนี่ก็คือ เป็น คราบดินครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ดำๆนี่คือ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับดำๆนี่ครับ นะครับนี่ภาคแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับ นี่ผมพุทธคุณทั้ง5ครับขาวๆนี่ครับ ผมพุทธคุณทั้ง5นะครับ พวกคราบพวกนี้คือเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วกับน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ดูครับ เนี่ยพวกนี้แวบๆถึงพวกทองครับแผ่นทองในแผ่นทองนะครับพวกแผ่นทองแวบๆเนี่ยแผ่นทองครับแผ่นทองที่ติดอยู่ในพระพุทธรูปนะครับเขาลอกออกมานะครับมาเป็นส่วนผสมนะครับ ที่แวบๆพวกใช้หมดเลยครับพวกนี้แผ่นทองนะครับแผ่นทอง เขาประกายขึ้นมาเล่นกับไฟนะครับ พวกนี้คราบดินครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์คราบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ดีครับผมพุทธคุณทั้ง5ครับ ผมพุทธคุณทั้ง5นี่ อันนี้รอยวาง นะครับ ดูครับสวยครับ นะครับอันนี้เรียกเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวนะครับถ้าองค์นี้จะเป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวแต่อมเหลืองนะครับ ขาวอมเหลืองคือเป็น ขาวอมเหลืองนะครับขาวออกดอก ขาวดอกจำปานะครับ ขาวออกดอกจำปา นะครับขาวออกดอกจำปาคือเป็น อยู่ในโซน เม็ดไอ้ <coughs> มะกอกสุกนะครับ ผิวมะกอกสุกนะครับอยู่ในโซนเดียวกันคือเป็นจุดๆๆๆนะครับ แต่วันนี้มะกอกดิบมะกอกดิบเป็นมะกอกดิบอยู่องค์นี้ ถ้าสุกจะเข้มกว่านี้นะครับ อันนี้ดูลอกของลอกเลียนแบบนะครับ เหมือนกันมากนะครับ ดูนะครับ นี่องค์แท้นะครับ องค์แท้นะครับ นี่องค์แท้ อันนี้องค์นี้ เป็นของแท้แต่สร้างไม่ทันท่านนะครับ องค์นี้สร้างในยุคพ.ศ. 2411 ถึงพ.ศ. 2114 นะครับ นี่มีผ้าหักแตกพระกำแพงอยู่ตรงหน้าอกนี้นะครับ นี่ครับ แล้วองค์นี้องค์ถัดมานี้ สร้างในยุคพ.ศ. 2420 นะครับ แต่ใช้เนื้อเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ใช้เนื้อเดียวกัน เนื้อเหมือนกันเลยครับ เห็นไหมครับ เนื้อใกล้เคียงมากครับ อันเดียวกันเลยครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ แต่ว่าพุทธคุณไม่มีนะครับ จับพุทธคุณเราไม่มีนะครับ เพราะว่าสร้างไม่ทันหลวงปู่ศรียันโตพรหมศรีนะครับ เพราะปู่ศรียันโตพรหมศรีท่านมรณภาพไปปีพ.ศ. 2415 นะครับ แต่อันนี้สร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. 2120 นะครับ คือสร้างไม่ทันนะครับ แล้วพุทธคุณก็จับไม่ได้นะครับ มวลสารมีทุกอย่างครับ นะครับ มีทุกอย่างครับนะครับ ถึงบอกว่ากล้อง 10x 20x 1000x 100x นะครับ ก็จะดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่า เขาสร้างกันแตกต่างกัน 5 ปีเองครับ เพราะมวลสารทุกอย่างมีครบทุกอย่างครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มีทุกอย่าง มีทุกอย่างครับ มวลสารเหมือนของทุกอย่างมีหมดทุกอย่างครับ ความแกร่งครับ มีเหมือนกันครับ แต่ว่าพุทธคุณไม่มีนะครับ ดูครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับ นะครับ คือวัดกันด้วยพุทธคุณอย่างเดียวครับ ถึงว่าคนที่มีพุทธคุณจากพุทธคุณได้ ก็ จะได้ครับ จะได้ของแท้ครับ ถึงบอกครับ นี่ครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เนื้อเฉดเดียวกันหมดครับ เพราะใช้บล็อกแม่พิมพ์เดียวกันครับ เนื้อเดียวกันครับ แต่ว่าท่าน สมเด็จยันโตพงศรีท่านไม่ได้ปลุกเสกไงครับนะครับ มันแตกต่างกันตรงนี้ไงครับ นี่ครับทุกอย่างเนี่ย ขนาดชำระเลาะมาดูมวลสารข้างในครับ เห็นไหมครับ มีมวลสารมีทุกอย่างครับ นะครับ เป็นมวลสารแท้นะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นผงแร่นะครับ ทุกอย่างมีครบ เนี่ย พระกำแพงกำเพิงมีครบนะครับหมดย่นย่อเพราะอายุก็140กว่าปีเหมือนกันครับ440กว่าปี แตกต่างกันแค่5ปีเองครับ เห็นไหมครับ นี่แหละถึงบอกว่าพระ กล้องจะเจ๋งจะดีขนาดไหน แต่ไม่เท่ากับที่จับพุทธคุณนะครับ พุทธคุณนี่คือสุดยอดกว่านะครับ ไม่เหล็กก็ดูดติดทุกอย่างติดหมดความเก่าเท่า คือเก่ากันนะแค่5ปีนะครับ5ปีนะครับ ความว่า5ปีมันก็ไม่หนีกันมากครับเห็นไหมครับ นะครับ ดูครับนี่คือพระ นะครับ องค์นี้คือสร้างทันยุคสมเด็จโตพรหมรังสีสิบครัง องค์นี้ สร้างไม่ทันยุคนะครับ แต่มวลสารทุกอย่างเนื้อเดียวกันหมดนะครับเนี่ย ความแตกต่างคือแตกต่างแยกแยะจากจันจับพุทธคุณนะครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ก็สร้างทันหลวงพ่อนะครับ องค์นี้สร้างพ.ศ. 2511 ถึงพ.ศ. 214 นะครับเป็นยุคหลวงของวิจารณ์นะครับสวยมากครับเห็นไหมครับ นี่ดูขอบสวยมากครับนี่ครับ สวยครับครับ จะดูเปรียบเทียบให้ดูครับ นะครับ สององค์นี้คือของแท้นะครับคือสร้างทันยุคนะครับเห็นไหมครับเป็นเนื้อเดียวนะครับ เนื้อเดียวครับเห็นไหมครับเนื้อเดียวนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดคือพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันนะครับ นะครับบล็อกเดียวกันนะครับ นะครับแล้วก็ นี่ครับทุกอย่างสวยครับดูครับมวลสารนะครับดูนี่ คือสร้างทันยุคหลวงพ่อนะครับนี่ครับมวลสารเม็ดช็อกนะครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับดูครับ แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับนี่ครับทั้งนั้นเลยครับเนี่ย พวกดำๆเนี่ยแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับพวกนี้ครับ นะครับ แร่เหล็กไหลผงไพดำเม็ดช็อกผงพุทธคุณทั้ง5นะครับเม็ดขาวๆนะครับ นี่ผมนี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ คราบพวกนี้คราบน้ำมันทางอิ้วคราบน้ำอ้อยมีครบครับนี่ครับ นี่ คือเนี่ยครับคือพระ คือที่บอกว่ากล้องเนี่ยมีสิทธิ์พลาดได้ครับถ้าจับพุทธคุณไม่ได้มีสิทธิ์พลาดได้แต่ก็นะครับ บอกว่าเพราะเหมือนกันมากนะครับ สององค์นี้ของแท้นะครับสององค์นี้ของแท้นะครับ ของแท้คือของที่สร้างทันยุคของท่านนะครับ มาดูองค์นี้ครับองค์เดิมครับองค์ที่สร้างไม่ทันนะครับ คือบล็อกเดียวกันครับใช้บล็อกของบล็อกเดิมนะครับนี่ครับ นี่ครับคอยดูครับ องค์ที่3นี่ครับองค์นี้ครับนี่เอาครับเหมือนเด๊ะเลยครับดูครับ บล็อกเดียวครับนี่ครับนี่ครับ ดูไว้นะครับนี่ครับท่านจะ มีพระสมเด็จระฆังถ้าไม่จับพุทธคุณ ท่านจะเพิ่งว่าเป็นของแท้ของทันท่านนะครับนี่ครับ นี่ไม่ทันนะครับองค์นี้ไม่ทันนะครับไม่ทันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ นะครับแต่อันนี้ทันนะครับนี่ทันนะครับนี่ทันครับ นะครับทัน นี่ครับ องค์ต่อไปนะครับนี่เข้าใจเลยนะครับว่าพระที่สร้างทันกับไม่ทันมันแตกต่างมันเหมือนกันเลยนะครับแต่พุทธคุณ แยกแยะตรงพุทธคุณอย่างเดียวครับพุทธคุณอย่างเดียวนะครับ นะครับ ผมก็จะมีเปรียบเทียบไปเรื่อยๆนะครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับ องค์ไหนที่เป็นของทันไม่ทันอันนี้ครับ อันนี้เป็นพระของสมเด็จโตพรหมรังสีศิวระฆังนะครับ เป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับยุคหลวงวิจารณ์นะครับ เบเนี่ยจักรพรรดิครับสมเด็จจักรพรรดิเชียงแสนนะครับดูครับสวยครับ ใหญ่มากครับดูครับมวลสารนี่ครับ เนี่ยครับสวยจริงๆครับเนี่ยสวยมากครับ เนี่ยสวยมากครับ เนื้อสรรหาช็อกเหลืองเยอะครับ เนี่ยช็อกเหลืองนั่นเลยครับช็อกเหลืองช็อกแดงนะครับมีครบเลยครับ ช็อกผงพุทธคุณทั้ง5ช็อกเหลืองครบครับ นี่ครับพระหักแตกพระกำแพงครับเนี่ย พระหักแตกพระกำแพงนะครับเนี่ยนี่ครับมีช็อกเหลืองนะครับ นี่อันนี้ช็อกเหลืองนะครับช็อกเหลืองช็อกเหลืองผงพุทธคุณนะครับ เม็ดเขาขุนครับเนี่ยเม็ดเขาขุนนะครับ เม็ดเขาขุนนะครับพวกเม็ดแร่นั่นแหละครับพวกนี้ พวกดำๆนี่ พวกดำๆนี่พวกดำๆนี่ก็เป็นพวกนี้ครับเนี่ยพวกนี้แร่นะครับแร่เหล็กไหลผงไม้ไผ่ดำนะครับเม็ดเล็กๆนะครับไม่ใช่ไม้นะครับไม่ใช่ไม้นะครับ แล้วก็เม็ดนะครับ ตรงนี้ผสมว่าน108ครับ เกสร108ด้วยครับ นี่ครับผมพุทธคุณเนี่ยเม็ดเขาขุนนะครับนี่แร่อันนี้คือผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่ผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับ พวกนี้คราบดินนะครับคราบดินคราบแผ่นไซส์นะครับ นะครับ เนี่ยสวยครับ นี่คือพระที่สร้างทันยุคของหลวงพ่อครับ นี่ครับสวยครับดูครับ นี่ครับคือพระหักแตกพระกำแพงครับนี่ครับ พระหักแตกพระกำแพงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาองค์ที่ เป็นของลอกเลียนแบบนะครับคือ ตีว่าของลอกแบบก็ได้หรือเป็นของที่สร้างไม่ทันยุคของท่านก็ได้ครับเพราะพุทธคุณไม่มีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เพราะมีเยอะนะครับ จักรพรรดิเนี่ยจะมีเยอะนะครับ คือเป็นของทำขึ้นมาใหม่เยอะนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง โอ้ยทองครับนี่ทองครับ ทองเยอะครับเม็ดทองนั่นเลยครับ มีทองนะครับอันนี้เม็ด ช็อกเหลืองนะครับตรงนี้ ทีนี้เราก็จะดูเอาองค์ของที่ ไม่ทันท่านนะครับให้ดูนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยเจอแล้วนี่ครับ อันนี้คือไม่ทันนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ชื่อนะครับนี่ดูครับดูทรงดูเนื้อไว้นะครับ นะครับ อันนี้ครับอันนี้คือของแท้นะครับนี่ของแท้นะครับของแท้ นะครับอันนี้ของไม่ทันท่านนะครับ ดูครับนี่เห็นไหมครับมวลสารเหมือนกันเด๊ะเลยครับนะครับนี่ครับไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะครับ ไม่ทันท่านนะครับจากพุทธคุณไม่มีนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเดะนะครับนะครับ นะครับยุคหลวงวิจารณ์นะครับนะครับ นะครับจะองค์เล็กกว่าหน่อยนึงครับองค์เล็กกว่าของแท้นิดนึงครับ นะครับ ดูนะครับดูครับดูไว้นะครับ เราจะเปรียบเทียบไปเรื่อยๆครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ ของหลวงปู่เสวียนโตพงศรีเสวคังเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับ แล้ว นะครับ เราดูองค์ที่ไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะครับ องค์จะเล็กกว่าหน่อยครับเห็นไหมครับ องค์เล็กกว่านะครับเห็นไหมครับมวลสารทุกอย่างเหมือนกันหมดถึงบอกมวลสารดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าแคนไซส์เพราะว่าพระก็สร้าง100 กว่าปีเหมือนกันครับ แต่คือครับแคนไซส์เขาก็เหมือนกันนะครับ ดูครับ นะครับก็ขึ้นมาเหมือนกันครับ เห็นไหมครับขึ้นเหมือนกันครับเหมือนกันเลยก็ดูครับแคนไซส์ อันนี้ของลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้ของทันนะครับ นี่ของทันยุคของหลวงปู่ อันนี้ของไม่ทันนะครับ ไม่ทัน อธิบายง่าย ๆนะครับ เป็นพระที่สร้างไม่ทันของพ่อนะครับ ตรงนี้ครับ ไม่ทันนะครับ ตรงนี้ไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะครับ เหมือนมากไหมครับ เหมือนจริงๆเลยครับ ผมบอกว่าต้องระวังนะครับ คนที่ มีพระต้องบางทีบอกโอ้ยทุกอย่าง อายุปันนั้นแคนไซต์ได้ เนื้อได้ แต่คุณต้องมา แยกแยะด้วยครับ เพราะพระเขาสร้างปี 2420นะมันห่างกัน 5 ปีนะครับ แต่หลวงปู่ไม่ได้ปลุกเสกนะครับ เพราะพุทธคุณไม่มีนะครับ มีแต่มีน้อยครับ จับแค่ดิบๆๆเองครับ คือถ้าคนจับพุทธคุณได้เขาจะรู้ครับ องค์ต่อไปครับ มีแต่สวยๆนะครับ พระที่นี่มีแต่สวยๆจับพุทธคุณได้มันได้เปรียบครับ นะครับ คนที่จับพุทธคุณได้ได้เปรียบ ยิ่งกล้องดีก็ได้เปรียบ แล้วก็มาจับพุทธคุณได้ยิ่งดีครับ ถึงมีจับพุทธคุณได้ดียังไงได้เปรียบไงแต่ก็ต้องมาเผยแพร่ต้องใช้กล้องนะครับมันต้องคู่กันหมดแล้วครับ เพราะเราต้องใช้กล้องขยายเห็นรูปร่างของพระเนื้อพระนะครับ แต่เราจับพุทธคุณได้ก็รู้ว่าพุทธพระมีพุทธคุณทำให้เราสัมผัสได้นี่ครับ สวยมากครับนี่ของแท้นะครับ สวยมากครับ ดูครับนี่หลวงวิจารณ์นะครับพระหลวงวิจารณ์นี่สวยนะครับ เนื้อเทียนชัยนะครับนี่สวยครับ นะครับ จะใสๆครับดูครับ เนื้อเทียนชัยนะครับ เนื้อเทียนชัยเนื้อมะกอกสุกนะครับ ว่าง่าย เนื้อเทียนชัยกับเนื้อมะกอกสุกเหมือนกันครับ อันเดียวกันครับดู ครับสวยครับดูเนี่ยครับ พระหักแตกพระกำแพงนะครับเนี่ยนะครับผงพุทธคุณทั้ง5ครับ เม็ดขาวขุ่นนะครับใช่หมดเลยพวกนี้ครับ ดูความคมครับ ความธรรมชาติครับ คือธรรมชาติเป็นอย่างนี้นะครับ ความธรรมชาติสวยมากครับ ธรรมชาติ นะครับ สวยจริงๆครับดูครับ นี่ครับ ให้เรียนรู้ไปด้วยกันครับเผยแพร่นะครับ อันนี้ไม่ได้เจาะ ดูขยายดูเนื้อข้างในนะครับเอาแค่นี้นะครับเนื้อให้ดูเนื้อแค่นี้ก็พอครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเรื่อยๆก็จะเอาขยายเป็นจะลงเป็นคลิปเป็นองค์นะครับจะขยายดูเนื้อข้างในนะครับจะบอกพิมพ์บอกอะไรบอกเนื้อนะครับ อันนี้เราดูคร่าวๆไปก่อนนะครับเพราะว่าเราให้ดูกันในหลายองค์ครับนะครับ นี่ แร่เหล็กไหลผงพายดำนะครับนี่ครับ นี่ครับผงพุทธคุณทั้ง5นะครับอันนี้ลักนะครับลักดำนะครับ นะครับ ลักดำเยอะครับ นี่แร่เหล็กไหลผงพายดำครับโผล่มาเลยครับนี่ครับเงาเงาครับเนี่ย นี่ครับแร่เหล็กไหลผงพายดำครับนี่ครับเงาเงานี่ครับ พระสมเด็จวัดระฆังจะมีแร่เหล็กไหลผงพายดำแร่เหล็กไหลโกดปีนะครับ สังเกตนะครับ สมัยก่อนเราเห็นดำๆเราก็นึกว่าเป็นลักนะครับไหนได้ เพราะกล้องขยาย 1000x ไม่มีสมัยนั้น นะครับ